แต่เช้าเท่าสวย ได้กินข้าวจานเดียวตอนบ่ายสอง กับผัดกะเพราไข่ดาวสู่ผัวกินนำ ผัวกินก็ว่าเผ็ดเผ็ด แต่เมียเป็นคนไทยก็เผ็ดคักเผ็ดแหน่คือกันล่ะ กินแล้วแล้วก็เมี้ยนเรือนเมี้ยนซาน เมี้ยนเรือนแล้วแล้วก็เลยเข้าไปหาซื้อน้ำแวะตลาดนัดพร้อม กลับมาก็ได้มาเลาะตัดหัวปี หัวปีมันมีสามหัว หัวนี่มันออกสุดแล้ว แต่รอบก่อนพู้นล่ะนี่สุดเพิ่นสุดแล้ว ก็เลยได้เวลาตัดเพิ่นแล้วล่ะ ก็สิได้กินกล้วยจักสี่เครืออยู่ดอกเฮ็ด ตัดปีไปแล้วสองปี เนี่ยปีนี้ก็สิประมาณนี้แหละ ตัดยากอยู่เด้อนี่หัวปีก็ได้สั่วสิได้ ตัดได้แล้วก็มาหาย่างเก็บผักเฮ็ดแนวกินให้ผัว
ผักไปต้มให้ผัวกัน
ผัวบ่มีผักกินก็เลยเอาผักอันนี้ไปแซมนำจักหน่อย
นี่แบบนี้นะคะ ผักปังแดง
นี่บักแครอทอยู่หน่อยหนึ่ง
ผักปังแดง
เก็บนี่ล่ะ อยู่สวนมีประมาณนี้ล่ะ เก็บมาล้างให้สะอาด ได้ลวกให้เลากิน ผักปังแดง ลวกแล้วก็สิออกมาประมาณนี้ล่ะ สีเพิ่นก็สิออกคล้ำๆจั่งซี้ล่ะผักปังแดง แซ่บแซ่บกิน